เจ้านี่จะมาแกงบวบใส่ไก่เจ้า ใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูก็ได้แต่สมศรีไม่มีหมูเนาะถ้าใส่กระดูกหมูจะอร่อยนะเนาะ สมศรีก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกแกงเจ้า พริกแกงคนเหนือนี่แหละ สมศรีก็ผัดให้มันหอมเนาะพริกแกงนี่เอามาจากพะเยานะเจ้า เอฟ ซี ส่งมาให้ ตอนไปบ้านแล้วยังหมดอะเพราะว่าสมศรีกินคนเดียวเนาะ ก็กินยังไม่หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผัดให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่บวบลงไป อันนี้ใช้บวบญี่ปุ่นเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ชูรส รสดีตามความชอบ ใครชอบอะไรแบบไหนก็ใส่เลยเจ้า อันนี้คือน้ำปลาร้านะ แค่นี้ละเจ้า บวบสุกแล้ว เราก็ใส่ผักหอม ต้นหอมผักชีลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เรียบร้อย วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกนะคะ เพราะพริกแกงเอามาจากพะเยาเนาะ เสร็จเรียบร้อยเจ้า ไปกินข้าวกัน มากินข้าว แต่ว่าคำได้กินข้าวสักคำ <laughs> เดี๋ยวคลิปเตือนภัย เดี๋ยวตอนเย็นมาทำให้นะคะ เพราะว่าสมศรีมีคนตัดต่อเนาะทำเองหมด แต่ว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวตอนค่ำๆเลิกงานเราจะมาทำให้นะเจ้า มากินข้าวแกงหน่อย แกงบวบ เหมาะ ใส่ไก่หน่อยเนี่ย ใส่กระดูกไก่แต่มันชอบกินจิ้นไก่อะ ลำ <laughs> อะไร กูเติมสิซื้อของที่ให้หลานซื้อมันก็ซื้อคนเดียวสักอย่าง แต่ว่านี่แปลกคนมันจะเสียเงินเนาะ เดี๋ยวมาตามคลิปเตือนภัยนะเจ้า อร่อย ทำสิ มันมีหลายอย่างที่จะบอกเนาะ มันมันต้องตัดต่อคลิป เนาะแก้มหน่อย ถ้าน้อยบ้านเฮามันจะหวานเนาะ น้อยนี่มันหวาน น้ำพริกแกงพะเยาเลยเนี่ย เอฟ ซี ฝากมาให้ยังหมดอ่ะ ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม